อ่ะมาชิมย่ากะเพราย่าสิ
อร่อยครับ
อร่อยครับอร่อยต้องทำอย่างนี้ครับ อร่อยอร่อยอร่อยทุ่ง พริกแห้งนะครับเป็นพริกแห้ง โขลกเข้าด้วยกัน ใส่น้ำมัน พริกกระเทียมในครก ใส่ไปเลย นี่ โอ้โห ควันห่วยๆเลยนะครับ ควันออกเลย อันนี้หมูจะเป็นหมูบดนะครับหมูบดจากตลาดง่ายๆเลยนะครับ คั่วไปเรื่อยๆจนกระเทียมหอมใช่ไหมยายย่า บอกว่าคั่วไปเรื่อยๆจนกว่ากระเทียมจะหอม แล้วก็เนื้อใส่นะครับเนื้อหมูครับเป็นหมูบดนะครับ นี่ หอมหอม อย่าไอชิวๆโอ้ชิวพริกถึงพริกถึงขิงนะครับ อัจฉา อัจฉาเฮ้ย อย่าบอกอัจเชยอัจเชย แล้วก็ใส่อะไรย่า
ใส่มะเขือ
ใส่มะเขือ
ใส่มะเขือนิดนึง
ใส่มะเขือนิดนึง อันนี้คืออะไรเอ่ย
มะเขือ
ใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดฉีกออกฉีกออก ฉีกออกก้านออกนะครับเอาแต่ใบมันมา ต่อไปคือน้ำปลาชับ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  นี่คืออะไรเอ่ย
ใส่แป้งนัวสักหน่อย
ใส่แป้งนัว แป้งนัวหรือว่าผงชูรสนะครับ
น้ำตาล
น้ำตาล
ตาลนิดนึง
น้ำตาลนิดนึง ผัดต่อไปเรื่อยๆนะครับ เนื้อสุกก็มะเขือก็จะอ่อนพอดีนะครับ แตะชิมหน่อย สุดท้ายก็
ใบกะเพรา
ใบกะเพรา สุกแล้วพร้อมเสิร์ฟ
น้ำเสิร์ฟได้เลย
ปิดไฟเลย พร้อมเสิร์ฟนะครับปุ๊บ ว้าว กิน อ่ะมาชิมย่ากับเพราะย่าสิ
อร่อยครับ
อร่อยครับอร่อยต้องทำอย่างนี้ครับ อร่อยอร่อยอร่อยทุ่ง